เหรียญ10สตางค์รู ปี 129 นะครับ ก็เป็นปีที่ยังพบเจอได้อยู่ บ่อยครั้งและทั่วๆไปนะครับ ตามแผงขายเหรียญ ตามตลาดขายเหรียญ และตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ สภาพส่วนใหญ่ก็จะมีการสึกหรอจากการใช้งานนะครับ สภาพสึกหรอจากการใช้งานนะครับ ที่เคยซื้อเข้ามาไว้ ก็จะอยู่ราคาเหรียญละไม่เกิน 50 บาทนะครับ